Hello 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 สวัสดีค่ะ วันนี้ Teacher Khaowfang นะคะ จะมาสอนเรื่อง subject pronouns subject pronouns หรือก็คือสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานในประโยคค่ะ Subject pronouns นะคะ จะมาจากคำสองคำก็คือคำแรกค่ะ subject subject ที่หมายถึงประธานของประโยค กับคำว่า pronouns pronouns หรือก็คือคำสรรพนาม เป็นคำที่ใช้แทนคำนามค่ะ เมื่อนำคำสองคำนี้มารวมกันนะคะ จะได้คำว่า subject pronouns ที่แปลว่าคำสรรพนามที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค มาดูกันเลยค่ะ Subject pronouns จะมีทั้งหมด 7 ตัวค่ะ ได้แก่ I you we they he she it I แปลว่าฉัน you คุณ we พวกเรา they พวกเขาหรือพวกมัน they เนี่ยสามารถใช้ได้กับทั้งคนและสัตว์นะคะ He เขา she หล่อน it มัน ใช้ได้กับทั้งสัตว์และสิ่งของค่ะ มาดูเลยค่ะ I ฉัน ทบทวนอีกครั้งนะคะ you คุณจะเน้นที่วงกลมสีแดงนะคะ ก็คือเราคุยอยู่ด้วยกัน เราเป็นผู้พูดแล้วจะกล่าวถึงคู่สนทนาจะใช้ you ค่ะ We พวกเรา they พวกเขา อันนี้เขาจะไม่อยู่กับเรานะคะ จะเป็นการกล่าวถึงพวกเขานะคะ ต่อมาค่ะ he เขา จะเน้นที่วงกลมสีแดงนะคะ เป็นคนคนเดียว she หล่อน ก็เป็นการกล่าวถึงผู้หญิงหนึ่งคนค่ะ ขึ้นมาเป็นประธานของประโยค และสุดท้าย it หรือมันนะคะ ใช้กับสัตว์สิ่งของต้นไม้อะไรก็ได้ค่ะ ต่อไปนะคะมาดูการใช้ subject pronouns กับ verb to be ค่ะ ตามตารางเลยค่ะ ช่องแรกจะเป็น pronouns แล้วช่องที่ 2 จะเป็น verb to be ค่ะ I ใช้กับ am I am you we they ใช้กับ are you are we are they are สุดท้ายค่ะ he she it ใช้กับ is he is she is it is นะคะ เรามาดู example sentences หรือตัวอย่างประโยคกันค่ะ ดูจากรูปเลยค่ะ I am a student. I am a student. ฉันเป็นนักเรียน It is a dog. It is a dog. มันคือสุนัข They are doctors. They are doctors. พวกเขาเป็นหมอ ต่อไปนะคะจะเป็นการบ้านในวันนี้ค่ะ ครูจะให้นักเรียนนะคะ ดูรูป แล้วให้เติม subject pronouns ซึ่งได้แก่ I, you, we, they, he, she, it ให้สอดคล้องกับ verb to be ในประโยค และก็เขียนคำแปลด้วยนะคะ 5 ข้อดังนี้เลยค่ะ โดยนะคะจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนโจทย์และคำตอบ และอย่าลืมเขียนคำแปลด้วยนะคะ ลงในสมุดภาษาอังกฤษไม่ต้องวาดรูปนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้ถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวของครู Khaowfang ได้เลยค่ะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะศึกษาเรื่อง subject pronouns แล้วก็ทำการบ้านที่ให้นะคะ 5 ข้อง่ายๆได้นะคะ So that's all for today. Goodbye and take care.